โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือ แบบว่า ผมมาตั้งใจว่าจะมาให้เห็น บ่อ แต่จริงๆแล้วผมมาตลอดแหละ มา แทบทุกปีแหละ แต่ว่าปีนี้คือ น้ำท่วม น้ำท่วมคือมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นบ่อที่อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ แต่ใครจะมาก็มาได้นะ ตอนนี้ คือตอนปีนี้น้ำตกทำเสร็จแล้ว น้ำตกทำเสร็จแล้ว โอเค ผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับบรรยากาศ โอ้โหดูเนี่ย ทุกคนเห็นไหม
ปกติตรงบ่อนู้นจะเป็นบ่อเล็กๆด้านในตอนนั้นให้
ยอด
แต่ละบ่อน้ำ
นี่ทุกคน โอ้โหเป็นไง สวยจริงนะ
ไม่เอากล้องถ่ายนั่งเหรอลูก
แล้วคือ
เข้านั่งกัน
ปีนี้ ถ้ำ
สร้างเสร็จ
สร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าเจดีย์อ่ะที่มาปีนู้นอ่ะเขาบอกว่า เจดีย์หรืออะไรอ่ะเขาบอกว่ายังที่บอกว่าจะกำลังจะสร้างแต่ยังไม่ได้สร้างยังสร้างไม่เสร็จแค่ลงเสาไว้ แต่อันนี้น้ำตกเสร็จแล้ว ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูน้ำตกข้างในนะครับ ไป